นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมทศกัณฐ์และตอนนี้เราอยู่กันใน game Point Blank อีกเช่นเดิมสำหรับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปรีวิวนะฮะในซีรีส์ OBSIDIAN ที่ อุ้ยเสียงเกมดังไปปะเนี่ยผมลืมปรับแป๊บหนึ่งนะ โทษ โอเคนะฮะก็สำหรับซีรีส์ที่จะมารีวิวในวันนี้นะฮะจะเป็นซีรีส์ OBSIDIAN นะครับผมที่มีการวางขายในงานวันที่ 21 22 ที่เชียงใหม่นะฮะ <laughs> นะสำหรับซีรีส์ที่จะรีวิวก็คือ OBSIDIAN แล้ว OBSIDIAN เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ในซีรีส์นี้เนี่ยมีปืนที่มีการปรับเปลี่ยนสเปคตัวปืนที่แบบโหดหลุดมากระบอกหนึ่งนะฮะ ซีรีส์ OBSIDIAN จะมีอาวุธทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันนะฮะก็ประกอบไปด้วย LGA 3 นะครับผมแล้วก็จะมี Kit Super V Kit Super V OBSIDIAN นะกระบอกนี้เดี๋ยวหาก่อนปืนมันเยอะเหลือเกินอยู่ไหนวะ <laughs> นี่ฮะนี่ไงนี่กระบอกนี้เลย Kit Super V OBSIDIAN นะฮะสเปคเหมือนเดิมนะฮะ AUG ก็สเปคเหมือนเดิมแล้วก็จะมีนี่ Chieftec M200 OBSIDIAN นะครับผมแน่นอนว่ากระบอกนี้ก็ยังสเปคเหมือนเดิมนะฮะและกระบอกไหนล่ะนี่เลยนะฮะลูกซองนะฮะ M1887 OBSIDIAN มีกระสุน 12 นัดนะฮะ ซีรีส์ย้อมสีอื่นๆมีแค่ 10 นัดนะฮะต้องเรียกได้เลยว่า OBSIDIAN ใน ลูกซอง M1887 เป็นซีรีส์ที่มีกระสุนเยอะที่สุดในบรรดาซีรีส์ลูกซองทั้งหมดนะแล้วก็ มีหน้ากากมาด้วย หน้ากากนะฮะสเปคของหน้ากากเนี่ยก็คือ damage กับ defense damage 5% แล้วก็บวก defense ด้วยการป้องกันระดับ4 plus นะฮะพัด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 4 พัดเหมือนกับพวกโจ๊กเกอร์เหมือนกับพวก กะโหลกเหมือนพวก PBTC PBAC พวกนี้นะฮะเหมือนกันนะครับผมสเปคก็เท่ากัน ก็สำหรับตัวละครเมื่อเราใส่คู่กับ ตัวหญิง <laughs> ตัวของตำรวจจะรู้สึกว่าเซตนี้มัน มืดสนิทดีแท้ นะสำหรับกระบอกแรกที่เราจะรีวิวในวันนี้นะจะเป็น LGA 3 OBSIDIAN กันก่อนเลยละกัน ไม่มีอะไรมากมารีวิวโชว์ คิวต่อไปสงสัยจะเป็นคาโม เอ้ยเปลี่ยนฉายาก่อน นี่เลย คิวต่อไปสงสัยจะเป็นคาโมโซเจอร์ หาห้องเลยดีกว่า GM ไปยกของ วันนี้เดี๋ยวเรามี G มาอัดด้วย ได้ห้องแล้ว ลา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  นะก็สำหรับตัวดีไซน์ของตัวปืนนะก็ได้เค้าโครง อารมณ์เดิมนิดนึงนะแต่ไม่ใช่เปลี่ยนสีเงินออกเงินเงินหน่อยแล้วก็มีเหมือนเป็นแร่ obsidian นะฮะ เสียงดังไปป่าวะเดี๋ยวขอเช็คหน่อย กิ๊กกอกกิ๊กกอก ไม่ดังนะไม่ดังไม่ดังโอเคเสียงผมโอเคแล้วได้ละ ลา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 โอ้โห ชิปโหงแล้วจะสู้มันได้ไหมเนี่ยโอ้แย่แย่เดี๋ยวเก็บกระสุนก่อนเก็บกระสุนก่อนกระสุนหมดยังเอ้าชิบหายหมดพร้อมกันตายห่าแล้ว เอ้ยเกือบแล้วครู เอ้ยอ้าวชิบโหงข้างหน้าอีกตัวนึงอ้าวเวรกรรมยิงไม่โดนกระสุนหมด โอ้ตาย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 มาแล้ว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 ปึ๊บชึบชึบชิบหายตัวพริบ กูตายแป๊บ เฮ้ยข้าวเบอร์มี่ โอ้ยไม่ตายว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะไม่เอานะเพื่อนโอ้เฮ้ยทำไมรู้สึกกระสุนมันหมดเร็วจังเลยอ่ะ อ๋อไม่ได้คิดไปเองนะฮะโอเคโอเคโอเค นึกว่าคิดไปเองไม่ได้คิดไปเอง เป็นธรรมดาปกติปกติเอ้ยไม่ใช่คิดไปเองอะถูกแล้วโอ้วันนี้เมามาขออภัย เอ้ยเอ้ย เอ้ยไม่โดนโอ้ โถจา วิส จาวิสล่วงแล้วข้างบนล่วงชิปหายข้างล่างไม่ล่วงหรอก เออ ชิปหายเดี๋ยว6 นัด6 นัดไม่พอคิวตายโขงแล้ว เอ้ยล่วงเออล่วงอีกหนึ่ง เดี๋ยวโอ้ยลงมา3-4 ตัวว้าวเยอะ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  อ๋อเดี๋ยวเอาเทียคิวเทียคิวเทียคิว โอ้โห immortal ฮะ immortal ฮะ แอะ โอ้ยดูท่าตายฉีกแข้งฉีกขาเชีย อ้าวอ้าวอ้าวทำไมมายืนอย่างเงี้ยพี่ โอ้ใจคอทำด้วยอะไรเนี่ยนี่ฟันหัวไป 3-4 ทีเนี่ยโอ้มีดกูจีแดงปะเนี่ย เอ้ย เดี๋ยว งงกับจังหวะเมื่อกี้ รู้สึกว่าฟันหัวนะ ฟันแบบยำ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 แล้วก็แบบพี่อะไรกันเนี่ยว่าเลย เป็นไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงเป็นยังไงเป็นยังล่ะ ห่วยล่ะเอาบ่โอ้ยหมวกหลุดโอ้ยเสียลมที่ โอ้ แย่จริงแย่จิมจิม เพื่อนสวัสดี เออ โอ้โห โอ้ย ขอบคุณมากทีมผมไม่มีดันออกมาเลย ดันออกมาเลยเถอะทีมนู้นนี่ดันมาจะยึดบ้านอยู่แล้ว มันจะสร้างแลนด์มาร์กแล้วโอ้ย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 อันนี้ควันเขียวด้วยเป็นไงล่ะ เออประตูกลางประตูกลางหน้ารออยู่หน้ารออยู่ โอ้ยทำไมมันมาตอนกระสุนหมดเนี่ยฮะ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  ฮะ reload โอ้โอชิปโฮงแล้วอ่ะลวง ได้อยู่ได้อยู่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
จีมาแล้ว
อ่า ก็คิดอยู่ว่าจะ add ให้ตัวเองด้วยดีไหม
แอดอะไรอ่ะ
ไอ obsidian
ไม่ค่อย ว่าไงดีล่ะ
เอาไปถือ
ลูกซองเนี่ยคุ้มค่า กับการออกมาเป็น obsidian แหมทำออกมาไปขายตั้งเชียงใหม่นึกว่าจะมีอะไรที่แบบว่าแบบมันอลังการรุ่งเรืองกว่านี้หน่อย
<laughs>
โอ้เอาไปขายตั้งเชียงใหม่ นึกว่าจะมีแบบอะไรแบบซ่อนอยู่แบบว่ากด B แล้วแบบ มีระเบิดไอจียิงระเบิดได้
จะบ้าเลย
<laughs> หรือแบบกดมาแยกคู่อะไรอย่างนี้
เออ เขาก็ให้มาแค่
แล้วมีอย่างงี้ด้วยนะเปลี่ยนสเปคเปลี่ยนแค่ตัวเดียวเนี่ยนะ
อืม
น่ารักจุง
เปลี่ยนทีละนิดทีละหน่อยเปลี่ยนเยอะเดี๋ยวมันมีอะไรเยอะ
แล้ว Series of the Year คืออะไรอะสรุป
มันไม่รู้เลย
ยังไม่มาหรือว่ามาแล้วแต่ว่าไม่รู้ตัว นี่
มาแล้วแต่ไม่รู้ตัวมั้งแต่ยังไม่เห็นเลย
นี่จะสิ้นปีแล้วนะ
นั่นเด็ก
<laughs> Series of the Year เงียบไปเลย
ปกติมันมาแบบไหนอะ
ก็แบบ หรือว่ามาแล้วแต่ไม่รู้ตัววะ <laughs> นั่นดิ
เชียมาก อัดใส่ตัวเองด้วยดีกว่าใส่หน้ากากแบบ
เฮ้ยนายเดินผ่านแล้วอะล่วงไปดิ โอ้ยถ้าตัวใส่ตัวดำแล้วใส่หน้ากาก obsidian นี่คือแบบมิดเลยอะ
มิดด้าม
เนียนกว่าหน้ากากเนียนกว่าหน้ากากดำทั่วๆไปอีกนะมันแบบมันมีลายๆนิดนึงอะมันทำให้ดูเนียนไปเลยอะ
PN
โอ้ โอ้โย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 เออ ไม่รู้บางคนอาจจะชอบนะดีไซน์แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าแบบมันยังหวีหวีอ่ะ
บุยบุยยังไง
หวีหวีก็แบบมันยังไม่ถึงขั้นแย่แต่แบบมันหวีหวีอ่ะ
เอ้ยตอนแรกบอกสวยไม่ใช่เหรอ
อืมไม่ใช่ AUG
อ๋อ
ที่บอกสวยคิดวีคิดวีสวยดีอ้อ
ทีวีสวย
ลายมันดูสเปะสปะไปหน่อย
สเปะสปะ
น่าจะเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีชมพูฟุ้งฟิ้งอะไรอย่างเงี้ยโอ้ผมว่า
ควรจะเป็นลายหินก็มันเป็นลายหินอ่อนไง
แบบเป็นรูบี้ไงเออแบบประมาณนั้นน่ะ obsidian เนาะ
อ๋อรู้แล้วซีรีส์ of the Year น่าจะเป็นซีรีส์คริสต์มาสมั้ง
โอ้ยคิดว่ามันของเก่า
เฮ้ยคริสต์มาสใหม่เว้ย
คิดว่าใหม่เหรอคิดว่า 2015เหรอ
อ่า
อ๋อ
เออ เต้นเต้น
อ๋อ อ้าวเดี๋ยวนั่นนี่คือยังไม่รู้สเปคใช่ไหมยังไม่มาใช่ไหมคือเขาจะทำให้แต่
สเปคไม่รู้รู้แค่ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์
อ๋อ of the year เออเนาะ ถ้ามีเอฟเฟกต์ก็น่าจะเป็น of the year แหละ
อืม
โอ้เยอะไปหมดเลยทางไหนดีทางนี้แล้วกันนี่นะ
ไหนว่าห้องเต็มซ่า เข้าเป็นเหล่าใบให้หน่อย
อี โอ้เออ พั่วเลย
กลัวเลย
เอามาเลยไอ้แฟงเบดจะถามหน่อยแฟงเบดเขาบ้านนี่มันปรับหรือเปล่าอ่ะเออ
ไม่ได้ปรับนี่ทำไมอ่ะ
ทำไมรู้สึกว่าฟันแล้วด้านข้างระยะมันหายอ่ะคลิกขวาแล้วด้านข้างระยะมันหายลองดูดิ
หรอเพราะว่าตอนนั้นเทสก็เท่าเดิมนะ
ลองดูลองดู ไม่ใช่ไม่ใช่คลิกขวาเฉพาะคลิกขวาเลยอ่ะ ง้างแฟงเบดแล้วแบบคืออย่างสมมุติว่าปกติแล้วเป้าอ่ะเราเล็งข้างๆแล้วมันก็โดนนึกออกไหมเพราะว่าแบบระยะมันจะแบบฉลับฉลับไปด้านข้างอ่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่าระยะมันตรงเหมือน VZ ทิมอ่ะนึกออกไหมแบบ VZ เวลาทิมก็ต้องแบบตรงหน้าเป้าอย่างเดียวไง ก็เลยงงๆว่าเอ๊ะมัน
ไม่รู้ดิปกติไม่เคยใช้ฟังเบสไง
ลองดูลองดู คน
เดี๋ยวมานั่ง add เข้าเกมใหม่อีกอ้อ
คนเคยใช้แล้วแบบเอ๊ะไอ้วันแรกที่แบบที่แอดทำรีวิวแบบเออ ใช่หรือเปล่าทำไมรู้สึกว่าแฟงเบดมันเปลี่ยนไป เฮ้ยฟันศพทำไมฟันศพทำไม
เผ็ด
เอ้าแล้วลืมปลาควันเลยเล่นทั้งเกมโอ้แย่แย่แย่
ฟันเขียวมีก็ใช้ไปเด้ โปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อย
เออนะฮะใครอยากได้ก็ตีตั๋วเครื่องบินนะฮะไปซื้อที่เชียงใหม่
เชียงใหม่
<laughs> เชี่ยจริงๆ <laughs> ไม่มีขายในกรุงเทพเหรอเนี่ย
เร็วมาก
เออแล้วคิดบ้าคิดบออะไรไปจัดแม่งที่เชียงใหม่เนี่ย
เอ้ามันก็ต้องมีได้มีเสียบ้างถ้าไปจัดเชียงใหม่ก็กรุงเทพไม่ได้ไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าจากกรุงเทพคนเชียงใหม่เขาก็ไม่ได้มา แค่ไปลองตลาด
รถทัวร์ดีกว่ามั้งตะเวน76จังหวัดเลย จัดแม่งทุกจังหวัด
ก็ทำอยู่นะแต่มันแหมจะไปให้ครบทุกจังหวัดมันก็กระไรอยู่แบบจังหวัดข้างๆกันอย่างเงี้ย
จัดใหญ่ๆไปเลยแบบปิดห้างอะไรเงี้ย
ก็ตอนนั้นไปจัดหาดใหญ่ไงก็หลบระเบิดกันสนุกดี
โอ้โห
สมรภูมิเดือด
สามชายแดนภาคใต้ด้วยฮะ โซนนั้นสมจริงเอฟเฟกต์ไม่ต้องใช้ลำโพงตัวใหญ่
ไม่ต้องเปิดเพลงเออไม่ต้องเปิดเพลง
ระเบิดจริง ตึม
ตายห่ากันหมด
เซิร์ฟไหนดีเอ่ย เฮ้ยไม่ใช่ห้องไหนดีเอ่ย นี่นี่นี่ห้องนี้เลย
ไปไปไป
โอ้ มีคนสู้กันอยู่
ไอ้ยะ รออะไรอะกดดิ
GM โกงอ่ะดูดิดูของดิ TN เงี้ยอักบูเงี้ย โกงมาก
ฝั่งน้ำเงินด้วยยิ้มดิเขาปาระเบิดเล่นกันอยู่เหรอ
เอาเลยไปเจียนจีดิ เดี๋ยวไม่ใช่เข้าไปมันกำลังปั๊มกันอยู่นะ
นั่นดิสนุกเลยอะ แหวะเข้ามาดูมันทำอะไรกัน
ช็ อกเลย ช็อกเดส โอ้ย
อ่ะ
เอ้ยเอ้ยแม่นเว้ย เอ้ยใครยิงอักน่ะแหม่อยู่บ้านเชียร์ โดนแน่โดนเฮ้ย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 ทำตัวงี้ไม่เอานะไม่เอานั่นนั่นนั่นเกือบแล้วกูเฮ้ยหมัดแม่งจับจังหวะไม่ถูกว่ะนี่ โอ้
มันไส้
ดูทำตัวดูทำตัว
รอเลยอะเมื่อกี้
อย่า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 เพราะมีดไม่ทันแล้วแหมเห็นปืนกำลังโยกไปข้างหลังเชียร์
อืม
เวลาจีเล่นจีได้สังเกตแล้วบ้างไหมแบบว่าแบบศัตรูกำลังยิงไปกี่นัดโอ๊ย
ว่า
เย้ เย้ เย้
ใช่เหรอ
ไม่ตาย
Headhunter เหรอ
ต่อยแม่งนี่แน่นี่
อ๋อ Headhunter
อ้าวกูต่อยตัวกูคิดกูป้องกันตัวอันนี้ hunter เนี่ย
เออ อ๋อเราก็เพิ่งรู้
โอ้เพิ่งรู้เหมือนกัน
ฟันตัวไปสามดอกไม่ตาย
โอ้ก็ว่าอยู่เอาซะแบบตกใจหมดเลยเนี่ย มาดิไม่กลัวมาบอกกลัวแล้วบอกกลัวแท้ บอกกลัวแท้ก้มมันก้มมันไปแล้วไปแล้วเฮ้ยฮุกซ้ายฮุกซ้ายเฮ้ยเจ็บแบบ
บอกกลัวเหรอบอกกลัวเหรอ
โอ้ยเนาะ
ไว้บอไว้บอ
โอ้ headhunter เอาซะแต๋วเลย
<laughs> ใจเสีย
เสียขวัญกำลังใจหมดเลย
ไม่เป็นไรอ่ะเหล่าใน Headhunter หน้าก็ยิ้มแล้ว
โอ้โหแล้วเราคือ headhunter ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ
นั่นน่ะดินั่นน่ะดิ
เฮ้ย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 
อื้อหือ
เอ้ยหมวกโอ้ยเทียนไอ้ขี้โกง จะหนีไปไหนโอ้เดี๋ยวน้องจะหนีตายกัดเนื้อไม่น่าเงยหน้าขึ้นมาเลยแบบ จังหวะที่แบบมันต้องต่อยมันต้องเงยหน้าขึ้นมานี่
อืม
ขี้โกงอ่ะ พี่วิเทียนขี้โกงอ่ะ
งงแงแกะ
อย่าเพิ่งยิงได้ไหมไอ้พวกไก่กุ๊กกูเรียบร้อย <laughs> เกิดแล้วอิมโมโท
มันจุ
อีอีอีไม่ได้ดอกอีอีอี ลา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 
อ๋อโดนยิง
สเต็ปที่ดีต้องกระโดดแล้วหมุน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  คนดูบอกมันโหชิบหาย พี่อีไม่ได้เราหรอกงี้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  มั่วเหรอมั่วเหรอฟันมั่วเหรอฟันมั่วเหรอ
อึบอึบ
เฮ้ยชึบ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  เฮ้ยชึบอ่ะก้มก้มเก็บเก็บก้มปึ๊บปึ๊บปึ๊บกบเก็บคองอเข่าอ้าว โอ้โห
ง่ายถ้างั้น
มันยิงโดนได้ไงเนี่ย
อุ้ย เอียงเลย
ก็ยังเป็นโหมดที่รับความนิยม
ก็เล่นกันสนุกดีนะ แต่เอาไปใช้ test คนใน clan บ้างยัง
ได้เลยฮะ
ดีไหม
เฮ้ยมันต้องแบบ
อุ้ย
งัดขึ้นมาจังหวะเดียวมันต้องแบบว่ามันต้องใช่ต้องใช่ ฮ่าฮ่าเฮ้ยชึบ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  ตัวกระพริบนานจัง เรียบร้อยเย่เย่เย
เล่นเกมหาไม่เจอ่
ฮ่าฮ่าฮ่า
และอัด video นี่เอาจังนะ
แน่นอนนะออกอากาศออกสื่อนี่ต้องแบบว่าเยอะๆหน่อย
โอ้ยเหี้ย ไบ เล่นไงไบ
ไหนไหนมามอบมามอบต่อยโชว์เพื่อน
เอา
GM เนี่ย
ตัวอื่นก่อน
ต่อยโชว์เพื่อน GM กัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยหลุดเรียบร้อย
เฮ้ยเอาได้เหรอเนี่ยไม่ก้มแล้วนะเนี่ย โอ้ จังหวะไหนวะเนี่ยเราพลาดจังหวะไหนวะเนี่ยจำได้ว่าก้มแล้วนะก้มเข้าไปแล้วนะเนี่ย หรือว่าเราก้มในลักษณะมอบ อ้าวอ้าวอ้าว ยืนปาระเบิดอย่างนี้จบไม่ค่อยสวย เอ้า
วิ่งออกไปพอดี
ตั้งใจโดนระเบิดปะเนี่ย
วิ่งออกไปแล้วมันแตกคาตีนพอดี ไอ้คนอื่นจะพึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่มีใครหรอกคิดไปเองน่ะ
โอ้เยอะ คิดไปเองเลยมันยิงไปจากข้างๆเลย
ฮ่าฮ่า เอามีด M7 ดีกว่าเว้ยจับจังหวะไม่ถูก เฮ้ยมันน่าจังหวะ
เอาจริง M7 แม่ง work สุดแล้ว
มันจังหวะมันง่ายสุดแล้วแบบมัน ปาดปุ๊บก็ไปเลยชึบชึบ โอ้โห ใจแป้วเลยกูนี่แน่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เนยหมวกว่ะหมวกนี่เอาหัวไปเอาหัวไปหัวตามไปด้วย
ได้อย่างเดียว ใครแม่งยิงมันปับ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 
นี่ไงโอ้ยไม่ได้ดอก ไม่ได้ดอกไม่ได้ดอกไม่ได้ดอก
อะไร
ไม่ต้องรีวิวแล้วอักเอิร์ก
โอ้ยหมวกหลุดอ่ะ
เฮ้ย ขี้โกง โอ้โหหน้ากากขาวก็เด้ง จะร้องไห้ บึ้ม
บางทีกูก็ยิงไม่โดนเลยนะ
โอ้โหเลือดกู21แล้วค่ะ เอ้ยไก่แย่งว่ะ อ้าย แม่เมื่อกี้เลือดเหลือ10โดนไอ้ปืน100 นัดแม่งยิงเทียนัดเทียนัดเลือดมันลดเทียหนึ่งเทียหนึ่งเทียหนึ่งจนจะหมด
ก็ตายอยู่ดี
ตายอยู่ดี มันต้องเอาสักหน่อยแล้วบอกโอ้
ไก่แย่
ย ต้องไปโหมดธรรมดาไม่ตัดใจเลยเฮ้
อื้อหือ
ใครสั่งขี้มูกปืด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 
แปะเทปแปะเทปอยู่
ฮะอันนั้นแปะเทปเหรอน่ะเหมือนสั่งขี้มูกเลย
ดึงเทปไง
อ๋อ เขาจะแพ็ค TM ไปปล่อยที่จีนแล้วเฮ้ยหมวกหลุดแล้วว่ะเอาว่ะน่าเอาสักหน่อยว่ะแม่ อย่ามุดหลบอ่ะโอ้
เอาเชี่ย
ไอ้ยิบหาย โอ้ย โอ้โห โดนขัดคอ อ้าวชิบหายจีหาย จีอยู่ไหน เจอแล้วแหม ก็ว่าอยู่ใครยิงปัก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 ในรถไฟ ดูจากจำนวนชื่อที่อยู่ข้างในฐานไม่น่าใช่ เฮ้ยไม่ได้ดอกไม่ได้ดอกอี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 
หมวกหลุดใช่ไหม หมวกหลุดหมวกหลุด
นี่แน่อุ้ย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 อ่ะอื
เออเชี่ย
ม เออ มีได้ดอก
บอมมั่ง อย่าไปอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ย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 จะหนีไปไหนโอ้โหถ้าจะมีมีดบินนี่โดนแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยน่น่ดูทำตัวดูทำตัวน่ นี่ไงล่ะล่วงไปดิ <laughs> นี่แน่ฟันไก่แม่งนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ นี่เราใช้เวลาฟุ่มเฟือยไปกับโหมด Headhunter ที่ไม่ได้รีวิวอะไรเลยนะเปลืองมาก
เปลือง นั่นน่ะสิ
เฮ้ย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 
อ้าวเหี้ยโดนไปเลย
อู้ถ่ายรูปอะเอ้ยไม่ต้องถ่ายรูปมาเป็นคลิปเลยไม่ต้องห่วง <laughs> ไม่ต้องถ่ายรูปมีเป็นคลิปเลยโดนระเบิดตัวเอง <laughs> โอ้ทุเรศมากอ่ะ
แม่งเอ้ ย
โอ้ปาระเบิดแล้ววิ่งไปโดนเองอ่ะทำอะไรอ่ะ
เปิดก็เยอะไปบางที
ปาเองโดนเอง เฮ้ยอยู่หน้าบ้านนี่อันตรายเนี่ย ไปไหนแล้ววะ
นี่ เอ้ยเจ็ดเจ็ด
นี่ไงล่ะนั่นนั่นนั่น นี่ไงเรา
เอ้ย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 โอ้โห
นี่ล้วงไป ล้วงไป
คนไร้สาระเลย เสียเวลาดีเนาะ ปาดแม่งเลยโอ้ยหมวกหลุด
เฮ้ยจีไหนวะจีอ๋อ หนีไปไหนแล้วหันมาอยู่ข้างหลังโธ่เดินอ้อมแต่บ้านมาเลยเนี่ย โอ้ P90 แม่งเกียร์กระสุนเยอะตรงด้วย
เออแต่มันยิงมันได้ผลสุดแล้วมั้ง P90 กับไอ้อัลติแมท
ไม่นับ damage ไง
พวกกระสุน
กระสุนตรงๆเยอะๆเนี่ย
ร้อยร้อยนัด อ่าจบแล้ว เรากันเพลินเลย
จบกันไปนะฮะ โอเคฮะก็จบกันไปสำหรับการรีวิว
ไง
AUG A3 ในซีรีส์ OBSIDIAN นะฮะก็ยังเป็นอีกหนึ่งกระบอกที่มันมีสเปคตัวปืนใดๆเปลี่ยนแปลง มีการอัปเกรดขึ้นมาจากตัว original เท่านั้นเองนะฮะส่วนใครที่อยากได้ก็ตีตั๋วบินไปเชียงใหม่นะฮะที่ไหนนะมช.
มอชอ
มหาวิทยาลัย อะไรวะชื่อเต็ม
เออ
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
อ้าวคนจัดงานยังไม่รู้เลย อะไรเนี่ยต้องไล่ออกแล้วมั้งเนี่ย
ลืม
จัดงานที่ไหน
เออ
อ้าวให้ข้อมูลคนดูไม่ได้อ้าวเรียบร้อย
หอ หอประชุมเลยนะที่เราไปจัดงาน หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เออ
หอประชุมที่เท่าไหร่แล้วไปปุ๊บคนดูไปแล้วไปไม่ถูกนะเนี่ย
หอประชุมที่เท่าไหร่ฮะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกทีมงานคนอื่นก็ไม่รู้
มันมีที่เดียวฮะ มันมีที่เดียว
เอาเป็นว่าเอาเป็นอมกันเอาเองแล้วกันนะฮะจัดที่หอประชุม <laughs> ที่ไหนสักแห่งในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะใครที่อยากได้ซีรีส์ Obsidian นะฮะก็จะประกอบไปด้วย4ปืนหลักแล้วก็1หน้ากากแล้วก็มี smoke พัสขายด้วยแล้วยังมีปืนอื่นขายปืนวาเลนไทน์แล้วก็มี คริสต์มาส2กระบอกนะฮะก็จะมี OA กับคริส SV คริสต์มาสนะก็มีขายที่งานเหมือนกันมีอะไรที่ผมไม่ได้พูด
ครบละ
มีซีรีส์ไอ้นี่ไง ซีรีส์ Love Love Couple Breaker
อ๋อมีคัพเปอร์เบเกอร์ใช่
ใช่ไหม แล้วก็คริสต์มาสแล้วก็มีObsidian E-Sport ด้วย
อือฮึ e-sport
มีแก๊ง E-Sport ด้วยนะฮะก็ขายเป็นโค้ดที่งานตกโดยเฉลี่ยเดือนละ100ประมาณเดือนละ100เท่านั้นเองนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย ใครอยากได้ก็ตีตั๋วไปเชียงใหม่ไปงมหาเอานะฮะอยู่จัดที่ หอห้องประชุมสักแห่งหนึ่งในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วเจอกันใหม่ในคลิป video รีวิวหน้าสำหรับคลิป video รีวิวหน้าก็คาดว่าคงจะถึงคราวของคริสบวีอย่าลืมติดตาม Subscribe กันเอาไว้เพื่อรับชมในคลิป video ต่อๆไปกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิป video หน้าสวัสดีครับบาย
บาย
เฮ้ยนั่น
ปาดหัวเลย